ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ เป็นคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ดาวโจนส์ประจำวันที่ สิบห้า เมื่อคืนดาวโจนส์เด้งบนล่างนะครับ ขอให้เดินต่อครับขอให้เดินต่อเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ พิจารณาดีก่อนตามครับ รักจะตามอย่าบ่นครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องพูดสิ่งดีๆก่อนเนาะคืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วก็ ฝันถึงเลขฝันถึงเลขกันครับแต่เชื่อผมครับเล่นหวยหุ้นดีกว่าเล่นหวยรัฐบาลครับ <laughs> ดาวโจนส์เปิดเอาตัวเปิดไปก่อนนะครับ ผมชักง่วงอะไรไม่รู้วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ง่วง บวกบวกบวกหกสี่ครับโอเค ถ้าดูจากตัวเปิดแล้ว ถ้าดูจากตัวเปิดแล้วส่วนตัวผมอะผมว่าน่า น่าจะคงที่น่าจะสามสี่หรือไม่ก็แปดเก้าผมว่าอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นสองตัวแปรนี้นะครับ ไม่สามสี่ก็แปดเก้า มีอะไรให้ให้ให้เป็นจุดสังเกตนะแต่ไม่รู้พอเราสังเกตปุ๊บมันจะหายหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูครับอันนี้คือหน่วยล่างไอ้คือสองตัวล่างสามวันหลังสุดนะสองตัวล่างสามวันหลังสุด สองศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็หกสอง ถ้าสังเกตครับทำไมเมื่อวานผมถึง วางพิกัดเก้าท้ายเก้าท้ายสองถูกไหมครับ เพราะว่ามันบวกทีละหนึ่งหน่วยหน่วยล่างเห็นไหมสังเกตไหม บางครั้งเราต้องสังเกตบางครั้งเราก็หัดสังเกตด้วยนะครับ นี่ครับหน่วยล่าง บวกหนึ่ง ใช่ไหมถูกไหมมาทีละหนึ่งวันนี้ที่ทำไมถึงทำไมถึงเลือกชุดสามชุดสี่ ก็เพราะว่า โอกาสที่ท้ายสี่จะเป็นไปได้ถ้าเราจับอยู่มันก็จะเป็นคงเดิมก็เป็นท้ายสี่ นะครับ ประมาณนี้ที่ผมที่ผมสังเกตนะแต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบท้ายแปดท้ายเก้า และมันมีอีกสูตรที่ดาวโจนส์บอกได้ครับเพราะดาวโจนส์แทบอาทิตย์นี้แทบไม่ต้องใช้สูตรเลยแค่สังเกตจากตัวเปิดนะครับ แค่สังเกตจากตัวเปิดเนาะ หลักร้อยตัวเปิดไหลปิดมาสามวันแล้วหลักร้อยตัวเปิดใครถ้าใครเล่นหุ้นนะดูจากตัวเปิดแล้วจะรู้ครับแต่วันนี้เป็นวันที่สี่วันที่สี่โอกาสที่สูตรอาจจะเด้งหายไปก็เป็นไปได้หลักร้อยตัวเปิดคืออะไรก็คือแปด ผมถึงจะผมถึงจับคู่แปดเก้า มีอยู่สองตัวแปรครับตอนนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับผมจะเลือกอะไร จะเลือกถูกหรือจะเอาแค่แปดกับสี่ นะครับแต่วันนี้ส่วนตัวผมชอบแปดเนาะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> ถ้ามาชุดสามสี่ต้องขออภัยครับ เจาะครับ ศูนย์แปด สามแปด ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะง่วง สี่แปด เดี๋ยว เดี๋ยวต้องตื่นมาประมาณห้าทุ่มอีกดูผลนะ มันตื่นอัตโนมัติครับ ไม่ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เก้าแปด สี่เก้า ศูนย์เก้า ร้อยแปดเหมือนเดิมครับ ร้อยแปดเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ มันคงไม่ลงลบแล้วนะ คงจะอยู่ประมาณนี้ผมว่านะ ไอ้ท้ายสามท้ายสี่ก็สวยพูดถึงนะ สวย แต่ไม่รู้ผมชอบ ผมชอบชุดนี้ ถ้าคุณไม่ชอบ ไอ้ ถ้าคุณลองวิเคราะห์ ไอ้โอเคไม่เอาเว้ย เราเชื่อ เราไปดูจากที่รันมาที่ผมรันหน่วยล่างบวกหนึ่งบวกหนึ่งมา มันจะเท่ากับสี่ ใช่ไหม มาคู่กับสอง มันคู่กับสามสี่ ถ้าสามสี่ มันก็ยังเป็นแปดสี่เก้าสี่ ผมว่านะ แปดสี่เก้าสี่ วันนี้ชอบอยู่จุดเดียวครับ แปดสาม เก้าสี่ สามแปด สี่เก้า ชุดนี้ใช้บนล่างตรงนะ ชุดนี้บนล่างตรง แต่ก็ถ้าเล่นแล้วก็ต้องกลับไปธรรมดา ไม่กลับตับแตกแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่กลับตับแตก เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เมื่อวานออกเมื่อวาน เมื่อวาน เจ็ดหก เจ็ดหกหก เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปดห้า สิบห้า หนึ่งหก หนึ่งหก โอ้ ตัวแปรเยอะมาก โอเค ตัวแปรหนึ่งหกทิ้งไว้แล้วกัน ผมว่า อีกสูตรนึงมันได้หนึ่งหก แต่ผม อีก อันเนี้ยที่หนึ่งหกคือสูตร แต่ที่ที่ที่รันมาทุกวันเนี่ย อาศัยจากตัวเปิด จะตาม จะจิ้มกันไว้พักหางนึงแล้วแต่ไม่ต้องจิ้มก็ได้หรือแล้วแต่ไม่รู้นะ สุดแท้แล้วแต่จะตามหรือไม่ตาม ที่รันมาดาวโจนส์สามวันหลัง ไอ้สามวันสามรอบที่ผ่านมาคือจับจากตัวเปิดนะครับ จากตัวจับ จับจากตัวเปิดแทบไม่ต้องใช้สูตรเลย โอเค แพร่มมากแล้ว ประมาณนี้ครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เนาะ ดึกมากครับ เอ้ยไม่ดึกมากครับ ผมง่วงนอนแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ใครใครเล่นเล่นนะครับ เล่นเล่นไอ้ตามแล้วกรุณาอย่าบ่นเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไร บางครั้งบางคอมเมนต์มามันทำร้ายความรู้สึกครับ เนาะ อย่างบางคอมเมนต์มันทำมันทำร้ายความรู้สึก และอย่างจะมาบ่นกับผมไม่ได้นะ เพราะผมวางฟรีนะครับ เพราะผมไม่ได้เก็บรายเดือนนะ ถ้าผมเก็บรายเดือนจะมาบ่นผมได้ ผมไม่ว่าเลย อันนี้ผมไม่ได้เสีย ผมไม่ได้เก็บตังค์สักบาทนะครับ ต้องเข้าใจเนาะ แค่นี้นะครับ ฝันดีครับ นอนหลับ ฝันถึงเลขหวยแล้วนะ ฝันถึงเลขหวยกันด้วย เช้าแล้วมาบอกกันด้วยนะ สวัสดีครับ